ในพื้นที่พัทยาชลบุรีคุณผู้ชมครับ
ครับ
คือเรื่องของร่มและก็เตียงผ้าใบที่อยู่ที่ริมหาดแบบนี้
อา
หลายคนบอกว่าฉันอยากไปเที่ยวฉันอยากไปพักผ่อนเนี่ยแต่พอไปถึงปุ๊บเจอโกงราคาไง
อืม คิดแพงเกิน
คิดแพงเกินไม่ใช่แค่เตียงผ้าใบอย่างเดียว บางทีอาหารที่เอามาขายเนี่ยโอ้โหราคามันพุ่งสูงเหลือเกิน
อา ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการลงพื้นที่ไปเนี่ยแหละเพื่อไปจัดระเบียบในเรื่องนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ประชาชนมีการร้องเรียนเข้าไปนะฮะบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยฉวยโอกาสขึ้นราคาเอาเปรียบเหลือเกิน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้เห็นบอกว่าจากการตรวจสอบนะฮะมีคนทำผิดเนี่ยหลายคนด้วยกันเลยครับ
ครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หยุดไป3วันเนี่ยก็ มีร่มเตียงประมาณ9ร่มเตียงที่ทำผิดนะครับ8ร่มเตียงเนี่ยเป็นร่มเตียงที่เพิ่งเป็นการทำความผิดครั้งแรกนะครับ ความผิดครั้งแรกเนี่ยก็มีบทลงโทษในการให้หยุดประกอบกิจการประมาณ2อาทิตย์นะครับคือวันที่30กรกฎาคมจนถึงวันที่15สิงหาส่วนอีก1ร่มเตียงที่เราเคยตักเตือนไปครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งนี้ก็ทำความผิดครั้งที่2เราก็ให้พัก ในการประกอบการ2เดือนเลยนะครับประมาณวันที่30กรกฎาคมถึงวันที่30กันยาซึ่งอันนี้ผมก็ได้เซ็นหนังสือ
อันนี้คือบทลงโทษ
ให้ไป
ครับ
เบื้องต้นก่อนนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หยุดไป 3 วันเนี่ยก็
ก็เน้นย้ำแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกอบการให้บริการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมานี่สำคัญ
มี
สำคัญมาก
มากๆเพราะว่ามันคือความประทับใจของนักท่องเที่ยวแล้วของแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นความลับ มันรู้กันได้อยู่ดีนะครับว่าอันนี้โกงนี่นะเอ้ยทำไมแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยของก็ไม่ดีทีนี้เนี่ยก็ทางพัทยาก็ต้องขอบคุณที่มีมาตรการเข้มงวดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวเพราะตัวเมืองพัทยาเองก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
ครับ
พอเราไปถามไปคุยกับนักท่องเที่ยวหน่อยเขาบอกว่าก็คล้ายๆกับถูกเอาเปรียบเหมือนกันนะ
ใช่ถูกเอาเปรียบเหมือนกันเพราะบางทีเนี่ยโหพอไปเสร็จปุ๊บราคามันสูงเหลือเกินน่ะบางทีเรารู้อยู่แล้วว่าราคามันเท่าไหร่แต่พอไปอีกที่หนึ่งปุ๊บกลับกลายเป็นอ้าวราคามันพุ่งสูงขึ้นแล้วบางทีเข้าไปนั่งแล้ว
อืม ครับ อา
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องยอมจ่ายกันไปแบบนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของราคาอาหารที่มันสูงเกินก็เลยอยากจะฝากว่าไม่อยากจะให้เอาเปรียบกันมากจนเกินไปครับ
ครับ
แล้วก็ในฐานะนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะคะ ก็ บางคนก็มาไกลอะเนาะมาจากโอ้โฮต่างจังหวัดเดินทางมาไกลเหมือนกันค่ะก็ต้องการที่จะมา enjoy มาสนุกสนานกับครอบครัวอย่างเช่นเราก็สั่งอาหารไม่ว่าจากข้างบนข้างบนไปสั่งมาจากข้างล่างข้างล่างไปสั่งมาจากข้างบนมันก็จะมีการคิดชาร์จหรือคิดเพิ่มเพราะว่าเขาเห็นว่ามันเป็นช่วงหยุดยาวคนก็แบบไม่อยากให้เอาเปรียบกันมากกว่าก็ขายอย่างงี้ก็ขายอย่างนั้นไปเลย คนซื้อ
นี่คือปัญหาของชายหาดที่พัทยา
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ค่ะ